หลวงปู่มั่น ท่านเคยพูดไว้ว่า คนเราก็เหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกัน แต่รวมแล้วก็เหมือนกัน อันนี้ต้องเอาไปคิดมากๆหน่อย จึงจะเข้าใจความหมายของท่าน โยมคนหนึ่ง ไปนั่งที่วัดมกุฏ รู้สึกไม่สบายใจ เพราะวันก่อนมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง ไปต่อว่าท่านพ่อเป็นการใหญ่ พอท่านพ่อทราบว่า โยมคนนี้ไม่สบายใจเรื่องอะไร ท่านก็ว่าคนมันโง่ ไม่รู้จักคำว่าคน ไม่ใช่จะมีคนสองขาเดินได้ คนที่เขาคนอยู่ในหม้อ ให้มันเละ มันเปื่อย มันวุ่นวายก็มี แล้วเราไปปล่อยให้เขาคนอยู่ในใจของเรา ให้มันเศร้าหมอง ถ้ารู้จักอย่างนี้ จะได้ทำใจได้ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง